แปมรัวๆเลยฮะ โดนครับ นะยิงดิสของตัวเองนะฮะ โดนอีกครับผม เอาละครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Discord Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 4 เนาะ สอนตั้งค่าป้องกันนะครับ แบบสอนแบบป้องกันการยิงนะฮะการยิงดิสต่างๆนะฮะ อย่างที่แบบทุกคนต้องรู้ครับคนที่เป็นหัวดิสทุกคนนะครับผมย้ำเลยนะฮะจะต้องรู้นะครับการเซตการตั้งค่าการป้องกันการ ping everyone เอ่ยนะครับการแท็กยศหลายๆแท็กหรือการสแปมข้อความนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่ทำดิสมือใหม่นะครับทุกคนต้องรู้นะครับ ก็วันนี้ผมจะใช้ wick นะครับ ตัว wick นะฮะตัวนี้นะครับจริงๆก็จะมีไดโนกับ Vortex นะครับแต่ผมก็เอาเป็นว่าผมสอนใช้ตัว wick เลยนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับแล้วก็ แต่ความยากของมันก็คุ้มค่าครับถ้าเราเซตเราเรียนรู้ได้ก็สามารถที่จะป้องกันการยิงดิสได้นะครับเอาเป็นว่าเกือบ 100% แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่ายังไงทำยังไงนะฮะเรามาดูกันนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับเปิดคัมภีร์เราเนาะปกติเลยนะครับก็ ก๊อปลิงก์ตัวนี้ไปนะครับ ก๊อปลิงก์ไปนะฮะก็วาง นี่ครับก็จะมาที่หน้านี้นะครับ พอมาถึงหน้านี้เสร็จก็ add wick นะครับ ก็เชิญเข้ามานะฮะเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์เราก็ทดสอบเนาะ ก็คือในส่วนตัวนี้นะครับยศผู้ดูแลนะครับจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ โอเคเราก็ เชิญเลย มอเตอร์บัสโอเคฮะ มอเตอร์บัส โอเค พอเชิญเข้าเสร็จนะครับ ก็จะมีข้อความตัวนี้ฮะกด นี้ไป ตอนแรกเรามาดูก่อนนะครับว่า ความปลอดภัยของเราตอนนี้มันมีเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ57นะครับแต่จริงนะฮะจะต้องประมาณ อย่างหลักๆนะครับขั้นต่ำต้อง80นะครับขึ้นไปนะครับ 70-80 ขึ้นไปนะครับตอนนี้57ก็ถือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาที่ดิสของเราฮะ พอวิกมาถึงแล้วนะครับส่วนยศนะฮะไม่ต้องทำอะไรมากมายฮะต้องมาดูก่อนเลยครับตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ฮะ มาที่บทบาทฮะ อ๋อตอนนี้วิกอยู่ล่างนะฮะ เอาจริงนะครับวิกจะต้องอยู่บนนะครับอยู่บนบอทนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรา มียศนะครับแบบแอดมินต่างๆอะไรเงี้ยเราก็สร้างเลย แบบยศแอดมินอะไรเงี้ย ยศแอดมินแบบมาดูแลเซิร์ฟอะไรเงี้ยก็ สร้างไว้ก่อนเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเรื่องการเซตยศแอดมินเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ ก็คือเชิญบอทเข้ามาแล้วนะครับเอายศบอทไว้สูงนะครับ ไว้สูงที่สุดเท่าที่สูงได้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมขอทำห้อง แต่ทีเนี้ยเราเริ่มมีบอทเริ่มมีอะไรมากขึ้นนะฮะเราก็ต้อง สร้างนะครับ สร้างช่องสำหรับการเซตบอทนะครับ ก็ จะตั้งชื่อว่าบอทนะ โอเค อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเอาไว้ตรงไหนนะฮะผมเอาไว้ข้างบนเลยก็ได้เอาไว้ตรงนี้ นะครับ เราก็ตั้งชื่อกันไปฮะตั้งชื่อกันไปปิด ไม่ให้คนเห็นด้วยนะครับ ปิดไม่ให้ โอเค ส่วนบอทอย่างเงี้ยบอท ไม่เห็นโอเค อันนี้ก็จะเป็นยศการตั้งค่าบอทนะฮะเริ่มต้นแรกฮะ พอเชิญบอทเข้าเสร็จนะฮะ เชิญบอทเสร็จเนาะ ขั้นตอนแรกก็ setup นะครับ ตอนแรกก็คือ setup แล้วก็รอฮะรอ ก็ในตัวบอทก็จะทำงานนะฮะทำงานแบบนี้นะครับ ก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับพอขึ้น success แล้วก็ มาเช็คดูนะครับว่าในตัวบอทมันได้เพิ่มอะไรมานะครับมันก็ นะครับมันก็เช็คต่างๆว่ามีอะไร ต่างๆนะครับแล้วก็มาดูนะฮะ บทบาทนะฮะ ก็จะมียศ mute นะฮะกับยศ quarantine นะครับ อันนี้เอาไว้บนนะฮะยศ mute นะฮะเอาไว้บน ยศ mute ก็คือยศนะครับที่เอาไว้กักกันเนาะเวลาคนทำผิดนะครับอย่างเช่น แปะลิงก์นะครับสแปมเยอะเกินไปนะครับก็จะติดยศนี้แต่ถ้ายศ quarantine นี่เป็นยศสูงสุดนะครับ แบบ จะพวกที่แบบเหมือนจะมาแทรกแซงในระบบของเรานะครับ ก็จะโดนตัวยศนี้นะครับ เอาเป็นว่าเราเอาไว้สูงนะครับไว้สูงกว่าบอทนะครับเผื่อ ในอนาคตถ้ามีบอทตัวไหนแบบ เกิดหลุดโทเค็นขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ตัว wick นี่ครับจะจัดการได้ทันควันนะครับ ก็โอเคฮะ ก็น่าจะเสร็จนะฮะ แล้วก็พอเสร็จตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะฮะ ที่ dashboard ของเรานะครับ มาเช็คก่อนนะว่า ตอนนี้ได้เท่าไหร่ ตอนนี้ 79 นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใน 79 นี้ยังมี ก็คือในส่วนของดิสยังเป็น ดิสทดลองอยู่นะครับ แต่ถ้าเอาจริงเวลาแบบมีคนเยอะ มีแอดมิน มีสมาชิกต่างๆ ที่จะต้องใช้ อะไรต่างๆอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาปรับนะครับ นี่ครับ ก็เราก็อ่านดูครับว่าตรงไหนที่มีแบบปัญหาทำไมมันขึ้นสีแดงหรือสีส้มอะไรเงี้ย เราก็มาดูว่า มี role ตัวไหนที่อันตรายอยู่อะไรเงี้ย อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ มาดูที่ dashboard นะฮะว่า เราตั้งค่าอะไรบ้างนะฮะ อันนี้ whitelist นะครับ การสแปมนะฮะ อันนี้เรายังไม่ได้ตั้งค่านะครับ ว่าเราจะให้บอทตัวไหนนะครับสแปมบอทตัวไหนไม่สแปมนะฮะ ในส่วนของการตั้งค่าก็ง่ายฮะง่าย เราก็ มาดูที่ดิสของเรานะครับ ดูที่ดิสของเรา แล้วก็สมมติโคย่าเนี่ย อย่างต่ำๆเวลาคนเข้ามาเนี่ยโคย่าเนี่ยจะแสดงคนเข้ามาแล้วแบบแสดงถี่เกินไปเนี่ยครับ มันก็เข้าข่ายที่จะเป็นสแปมนะครับ แล้วก็ จะให้สิทธิ์นะครับ ในการสแปมของมันนะครับ ไม่ใช่ว่าให้สิทธิ์แล้วจะไม่โดนนะครับ โดนนะครับ ถ้าเกิน ในส่วนของ บอทตัว wick เนี่ยครับกำหนดไว้นะฮะ หรือเราจะให้สิทธิ์ยังไงนะครับ เราก็มาดูฮะ ในคัมภีร์ของเรานะครับ นี่ครับ ก็คือคำสั่งพื้นฐานเลยนะครับ whitelist ก็เช็คสถานะต่างๆนะครับ โดยที่ไม่ได้เข้า dashboard นะครับ add ก็คือให้สิทธิ์ครับ ในส่วน ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือไม่ให้สิทธิ์นะครับ อย่างเช่นเราจะให้สิทธิ์นะครับ แล้วก็แท็กสมาชิกหรือยศนะครับ เอาเป็นว่าเราลองทำดูฮะ เราลองทำดู แล้วก็แท็กสมาชิกนะครับ โคย่านะฮะ นี่ครับ ส่วนโคย่าอันนี้ก็คือป้องกันนะฮะ ว่าไม่ให้โคย่านะครับโดนบอท wick จัดการนะครับ ในการให้สิทธิ์แต่ละยศแต่ละ สมาชิกนะครับ เราต้องคำนึงดีๆนะครับ เพราะว่าการให้สิทธิ์มันก็เหมือน การที่ บอทหรือว่าคนคนนั้นนะครับ มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ครับ อย่างเช่น ถ้าบอทโคย่านะครับ แบบเกิดอยากสแปมรัวๆขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาดูว่ามันเหตุเกิดจากอะไร แต่ผมคิดว่าบอทโคย่านั้นน่าจะปลอดภัยพอครับสำหรับผมนะฮะ ก็นี่ครับ บอทโคย่าอาจจะแท็กเยอะนะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์ไปเลยนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ก๊อปเลย นี่ครับ ก็สิทธิ์ที่1ก็สแปมนะครับสิทธิ์ที่2ก็จะเป็นปิงนะครับ สิทธิ์ที่3ก็จะเป็นการโฆษณาต่างๆนะครับ ก็อันที่4เนี่ย จะไม่โดนยศนะครับอันนี้ก็เป็นยศใน quarantine นะครับอันนี้เราใส่ให้คนที่จะ เป็นแบบอย่างแอดมินหรือว่าคนที่แบบเราไว้ใจนะครับไม่ถ้าไม่ไว้ใจก็ไม่ต้องให้นะครับเพราะว่ายศตัวนี้นะครับจะไม่โดนยศใน quarantine นะครับ แล้วก็ whitelist ที่5นะครับเป็น ping นะครับแบบแท็กยศนะครับ แบบแท็กต่างๆแท็กหลายๆคนอะไรเงี้ย ก็โอเค2นะฮะเราก็มาใส่3นะครับ โอเค แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ เพิ่ม5ก็ได้ครับเอาเพิ่ม5ก็ได้เพิ่ม5 4ไม่ต้องแค่นี้นะครับ ส่วน bot area นะครับ bot area ก็ เอาแค่เดี๋ยวเราต้องมาดูว่า bot area เขาได้แท็กเราหรือเปล่านะครับเวลา ค่อนข้างที่จะแท็กนะครับเอาเป็นว่า เราจะใส่1 2 3กับ5โอเค เราจะใส่1 2 3กับ5นะครับ บอท wick นะครับค่อนข้างที่จะ เซต ใช้เวลานิดหน่อยนะครับแต่ อย่างที่ว่าครับความคุ้มมันมีฮะ ก็ใส่ไปเลย2 3แล้วก็5โอเคนะครับ ถ้านอกเหนือจากเนี้ยทำไมผมถึงเอายศ Held Quarantine นะครับไว้สูงกว่ายศบอทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดบอทนะครับมีปัญหานะครับ ก็จะโดนยศ Held Quarantine ทันทีนะครับพอโดนยศ Held Quarantine ปุ๊บนะครับยศทุกอย่างจะหายครับและเขาก็จะถูกกักกันไว้นะครับ เวลาโดนยศเขาก็จะไม่เห็นห้องไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาสร้างนะครับว่าจะให้ wick แจ้งเตือนตรงไหนนะครับ อันนี้ผมก็ เดี๋ยวจะทำหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่มาใหม่นะครับ เอาเป็น wick นะครับ เอาเป็นสำหรับเนาะสำหรับการแจ้งเตือนดีกว่า เอาเป็นแจ้งเตือนนะครับ สร้างหมวดหมู่ พอสร้างเสร็จแล้วครับก็ wick นะครับ โอเค นะครับเวลาคนกระทำความผิดนะครับ ตัว wick ก็จะมาแจ้งเตือนที่ห้องนี้นะครับ วิธีการไปเปิดนะครับว่าจะให้ wick แจ้งเตือนห้องไหนนะครับเราก็ มาดูครับว่าจะให้แจ้งเตือนห้องไหน โอเคฮะเรามาดูกันนะว่า เราจะให้ wick นะครับแจ้งเตือนว่า เวลาคนทำผิดต่างๆอะไรเงี้ยว่า ให้แจ้งเตือนตรงไหนอะไรเงี้ย นะครับเวลาแจ้งเตือนนะครับจะให้ wick แจ้งเตือนต่างๆนะครับก็เราสร้างห้องไว้แล้วนะครับก็ wick นะครับใส่ wick ไปเลยนะครับห้องนี้ นะครับ เวลาแบบคนแบบกระทำความผิดต่างๆเนี่ยบอท wick ก็จะแจ้งเตือนห้องนี้นะครับ ที่เราสร้างไว้ในดิสนะครับห้องนี้เลยนะครับ ทีเนี้ย เราจะลองกระทำความผิดดูนะครับโดยการ สแปมหรือว่าแปะลิงก์ดิสนะครับหรือว่าแปะแบบ ลิงก์ต่างๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนจะทำเนาะเราก็ สร้างห้องพูดคุยก่อนนะ สร้างห้องแชท สร้างห้องแชทก่อนฮะ แชททั่วไป แชททั่วไปนะครับ ก็คือสร้างเสร็จมาแล้วนะครับก็เราจะมาดูนะฮะว่า คนที่แบบสแปมรัวๆนะครับจะโดนยศหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวไก่ผมนะฮะลองสแปมรัวๆเลยฮะ โดนครับ เห็นไหมครับ สแปมเราสามารถตั้งค่าได้นะครับอันนี้ผมก็ สแปมแค่ไม่ถึงเท่าไหร่1 2 3 4 4 ครั้งฮะแล้วก็โดนเลยนะฮะ ถือว่า โดนแบบอย่างรวดเร็วและทันใจนะฮะแล้วก็ wick ก็จะแจ้งเตือนนะฮะ ว่าตัวนี้นะครับได้สแปมข้อความนะฮะมันเร็วเกินไปนะฮะ บอทก็จะตรวจจับนะครับ แล้วก็มาดูฮะ ยังไม่ถึงครั้งที่5เลยฮะก็โดน wick เล่นไปแล้วนะฮะ ก็คือยศมิวนะครับเป็นยศที่ ป้องกันพื้นฐานแล้วก็แบบคนแบบสแปมเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยก็จะโดนไปนะครับ สมมติลองทีเนี้ยเราลองแปะลิงก์ดิสดู เราลองแปะลิงก์ดิสดูเดี๋ยวผม ก๊อปดิสนะฮะ ผมก๊อปดิสแล้วกัน ก๊อปดิสเอาก๊อปดิสตัวเองดีกว่า ก๊อปดิสตัวเองดีกว่า ถ้าผมแปะลิงก์ดิสนะฮะถ้าผมแปะลิงก์ดิสนะ ลิงก์ดิสของตัวเองนะฮะ โดนอีกครับผม เห็นไหมฮะ ว่ามันป้องกันนะครับการสแปมและการแปะลิงก์ดิสได้นะครับ แค่นี้ฮะ เห็นไหมครับ โดนเลยฮะโดนเลย นะครับมันก็จะแจ้งเตือนนะครับบอกว่าเนี่ย มันจะแจ้งเตือนว่าคนนี้นะครับสแปมนะครับเนี่ยคนนี้แปะลิงก์ดิสเนี่ยฮะมันก็จะโชว์ลิงก์ดิสมาเวลาคนแบบ สอบถามว่าทำไมเราโดนยศนะครับเราก็มาดูว่าอ่ะ โดนยศเพราะอะไรเพราะแปะลิงก์ดิสนี่เองนะครับ การปลดก็นี่ครับปลด ยศของเขานะฮะปลดเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวบอทก็จะจัดการ นะครับลบนั้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ การตั้งค่าอันนี้พื้นฐานนะอันนี้แบบเบสิกพื้นฐานนะครับก็คือการสแปม การปิงการอันนี้ครับก็คือถ้าให้สิทธิ์ตัวนี้ไปนะครับก็จะ นั้นได้เลยนะครับผม ถ้าให้สิทธิ์ การอันนี้ไปก็ที่ให้สิทธิ์ไปประมาณ1 ถึง 1 ถึง 5หรือเปล่านะครับก็ ถ้าให้สิทธิ์ตรงนี้ไปก็จะไม่โดนนะครับพวกบอทตัวนี้ก็เราก็ดูกันนะครับว่าตัวไหนที่อันตรายตัวไหนที่ไม่อันตรายนะครับ อย่างเช่นบอทซิล่าเนี่ยเราก็ต้องให้ด้วยนะครับเพราะว่าบอทซิล่านี้เป็นตัวให้ยศนะครับ เวลาคนให้ยศอะไรต่างๆอะไรเงี้ย เราก็ให้ซิล่าไปด้วยนะครับผมก็ลืมเอาให้นะครับแต่จริงนะครับซิล่านะครับจะเป็นนะครับต้องให้ เพราะว่าเวลาคนกดรับยศเนี่ยมันจะให้ยศรัวๆนะครับ แล้วพอเวลาให้ยศรัวๆเนี่ยมันอาจจะโดน wick นะครับจัดการได้นะครับ เอาเป็นว่าเราก็มาให้เหมือนเดิมนะครับ ให้สิทธิ์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอยากถอนสิทธิ์นะครับ ถ้าอยากถอนสิทธิ์นะครับก็มีนะครับ อยากถอนสิทธิ์ก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ยศ ซิล่าก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนฮะเดี๋ยวโดน <laughs> โอเค1 2 3อันนี้4ก็ให้ได้นะครับเพราะว่าโดนคาริทีนนี้ อันตรายแต่บอทตัวนี้ ใช้หลายเซิร์ฟฮะมีคนใช้หลายเซิร์ฟมากนะฮะดูครับ ใช้หลายเซิร์ฟนะฮะไม่อันตรายครับไม่อันตราย แล้วก็5โอเค ซิล่าก็ถือว่า ให้สิทธิ์นะครับในการทำต่างๆนะครับ แต่ก่อนที่จะให้สิทธิ์นะครับเราก็ต้องคิดดีๆนะครับ ว่าเราจะ ให้เพราะอะไรให้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับไม่งั้นก็ถ้าให้สิทธิ์มั่วนะครับก็ดิสของเราก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ นะครับเอาจริงมันถ้าจริงเราไม่ต้องสร้างก็ได้ครับผมเพิ่งมาเห็นนะฮะอันนี้ก็ <laughs> มันเป็นแบบ เวลาแบบ wick แจ้งเตือนนะครับแต่เราก็สร้างอย่างนี้มันจะสะดวกกว่าไม่เป็นไรอันนี้เราก็ลบทิ้งอะ ลบทิ้งได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราก็แจ้งเตือนเอาแบบสร้างแบบนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นพื้นฐานฮะเราลองมาเช็คดูฮะ79โอเคก็ถือว่าเราแก้ไขต่างๆนะครับ ในส่วนของ dashboard นะครับอันนี้ก็จะเป็น whitelist นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการจอยนะครับอันนี้ตัวนี้ก็สำคัญนะฮะ ก็ อันนี้ก็จะมาสอนอีกครั้งนะว่ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนว่า ในส่วนแต่ละฟังก์ชันตัวเนี้ยในส่วนแต่ละหัวข้อเนี่ย มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกก็คือบอทนะครับ ถ้าเป็นบอทนะครับที่ไม่ได้รับการ modify นะครับเนี่ย ไม่ได้รับการ modify นะครับรูปไม่ได้ใส่อวตารนะครับรูปแบบ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ตั้งโปรไฟล์อะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนมากจะเป็นบอทนะครับที่เข้ามา แบบการยิงดิสต่างๆนะฮะ แบบบอทที่มันเป็นแบบไม่มีรูปหรือตั้งชื่อต่างๆนะครับ เพราะว่า พวกเนี้ย ถ้าเปิดตรงเนี้ยมันก็จะกันได้นะมันจะเตะออกทันทีนะครับแต่ก็มีผลเสียนะครับเวลาสมาชิกนะครับไม่ได้ตั้งรูปนะครับเวลาเข้าเซิร์ฟของคุณเขาก็จะโดนเหมือนกันนะอันนี้ก็เราก็อ่านดีๆนะครับที่เราจะตั้งค่านะครับ แล้วก็มาดูดีๆว่าเราจะทำยังไงกับ คนที่ไม่ได้ตั้งอวตารดีเพราะว่า มันก็มีคนที่ไม่ได้ตั้งด้วยแล้วก็มันก็ป้องกันบอทได้ด้วยนะครับส่วน นี่ครับ unmodify bot นะครับก็ถ้าบอทยังไม่ได้ modify ก็เป็นแบบบอทที่แบบจะมายิงดิสโดยตรงนะครับถ้าเราเปิดนะฮะ เราเปิดก็ ถ้าบอทเข้ามาปุ๊บนะครับคนที่จะมาทำแบบไม่ดีไม่ร้ายต่อดิสเรานะครับ ก็จะโดน นะครับ wick เตะไปนะครับ ก็ถือว่าดีฮะแต่สำหรับ develop ที่เขาแบบทำบอทอะไรเงี้ยสมมติว่ามีคนทำบอทเพลงอะไรเงี้ยเขาแบบฝากให้แบบในดิสหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราจะเชิญมาเราก็ต้องมาปิดก่อนนะครับ โอเคนะครับถือว่า เสร็จประมาณนี้ฮะบางอันก็เปิดบางอันก็ปิดก็ได้ฮะเราก็ต้องดูฮะดูว่าอันไหนควรเปิดอันไหนควรปิดนะฮะ ก็มาตั้งค่าได้ที่ dashboard นะครับในส่วนของผมก็เปิดประมาณนี้ฮะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ทดสอบแต่เซิร์ฟเวอร์ ตัวจริงของผมนะ อันนี้ผมใช้ของพรีเมียมนะครับอันนี้ก็คือถ้าเซิร์ฟเวอร์ทดสอบจะไม่ใช้ของพรีเมียมนะฮะแต่ถ้าเซิร์ฟเวอร์จริงนะฮะของผมเนี่ยจะเป็นของพรีเมียมนะฮะ ก็จะเป็นของ ตัวนี้เลยนะฮะก็จะเป็นสีแดงนะฮะพรีเมียมนะฮะเรามาดูครับสเกล ว่าความปลอดภัยเท่าไหร่นะครับของผม 93% นะครับถือว่าปลอดภัยมากๆครับปลอดภัยแบบ ปลอดภัยถือว่าปลอดภัยมากนะครับ นอกจากนะครับคนที่เราแบบ whitelist ไว้นะครับ จะทำซะเองนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราก็มีหลายๆบอทนะฮะอย่างเช่นบอท บอเทคแล้วก็บอทไดโนนะฮะที่แบบจะจัดการอีกรอบหนึ่งถ้าคนที่จะทำแบบในดิสนะครับแล้วก็มาดูกัน ก็ประมาณนี้ฮะ คนไหนที่แบบยังสงสัยหรือว่าสอบถามอะไรก็ พิมพ์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็จะมาตอบตลอดนะครับผมไม่ได้ไปไหนนะผมก็จะมาตอบนะว่า ตรงนี้ควรทำยังไงตรงนี้ควรทำยังไงนะครับผมก็จะมาบอกอีกทีนะครับก็แต่วันนี้ก็นี่ครับเสร็จแล้ว ก็ถือว่า ง่ายปนยากนะครับสำหรับคนที่ เรียนรู้ใหม่ก็พยายามนะฮะศึกษาดูนะเพื่อ ความสงบของดิสเราโดยตรงนะฮะเพราะว่าป้องกันการยิงจากคนที่ประสงค์ไม่ดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็จบเพียงเท่านี้เนาะ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ก็ EP หน้าจะทำอะไรก็มาดูกันนะฮะว่า เราจะตั้งค่าอะไรอีกนะครับสอนตั้งค่าเกี่ยวกับ ยศแอดมินยศผู้ช่วยยศอะไรที่เราแบบสามารถที่จะให้ได้แล้วเวลาให้ไปแล้วจะไม่เกิดอันตรายต่อดิสเรานะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะก็สวัสดีครับ